วันนี้ก่อนที่จะไปจากนครนายกนะคะ ปันจะพามาไหว้ หลวงพ่อปากแดงนะคะ นี่ เข้าข้างในกันเลยค่ะ นี่นะคะ ทางเดินไปวัดสองข้างทางก็จะ ประมาณนี้นะคะ ของขายเต็มไปหมด นี่นะคะ นี่นะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางไปกบินนะคะ แล้วก็แวะเข้าข้างในนะคะ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไหว้หลวงพ่อเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ให้กับเรานะคะ
จุดแรกของวัดก่อนนะครับหลวงพ่อโสศักดิ์สิทธิ์
นี่นะคะเข้ามาจุดแรกนะคะ
บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองด้านนี้ก่อนนะครับ
ด้านใน นี่นะคะ ก็จะเข้าไปด้านในแล้ว เป็นครั้งที่สองหรือสามนี่นะคะ ที่ปันเคยมาที่นี่นะคะ และทุกครั้งถ้าผ่านนครนายกปันจะเลือกมาวัดนี้นะคะ หลวงพ่อปากแดง ด้านในคนก็จะพลุกพล่าน นิดนึงนะคะ ต่างจากด้านนอก วังเวงไปหน่อย
ชุดไหว้ไปไหว้หลวงพ่อปากแดงใส่ตู้แล้วหยิบไปค่ะตรงนี้
นี่นะคะ ก่อนจะเข้าข้างในเราต้องมานี่นะคะ
มีแบงค์ย่อยมาแลกตรงนี้ได้นะคะ
บูชาดอกไม้นะคะ แบบ นี่นะคะ แล้วก็ถือไป เลยนะคะ ฝั่งนี้ถ้าเราอยากจะบูชาอะไร แบบวัตถุมงคล นี่นะคะ มีหมดเลยนะคะ ด้านนี้นะคะ นี่ แต่เราจะไปไหว้ด้านในกันก่อนนะคะ
จ๊ะ
นี่นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปก็จะมีนี่เราต้องบูชานี่นะคะธูปเทียนแล้วก็ดอกไม้
มารับน้ำแดงกันไปด้วยค่ะคุณไหว้กันให้ครบชุดเลยค่ะ
พร้อม น้ำแดงหรือเปล่า
วางที่โต๊ะน้ำแดงได้เลยจ้ะน้ำแดงขวดละสิบบาทค่ะ
แล้วก็น้ำแดงนะคะ นี่นะคะ เราจะเข้ามาข้างในกันนะคะ
บูชาธูปเทียนทองพวงมาลัยด้านหน้าเพิ่มกันซะก่อนนะคะ
ด้านในจะเป็นอย่างนี้นะคะ
บาท ปัจจัยใส่ตู้จ้ะ ค่ะไหว้ขอพรหลวงพ่อแดงค่ะเลี้ยวเข้ามาเลยค่ะ
งดงามมากนะคะ นี่พูดดังไม่ได้นะคะ อยู่ด้านใน นี่นะคะ ปันขอปิดทองก่อนนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราออกมาจากด้านในแล้ว เราก็จะมาลอดท้องช้างนะคะ
นั่งไม่ไหวลุกขึ้นไปนั่งได้นะคะ
พายเงินพายทองนี่นะคะ นี่นะคะ ปานได้บูชาผงดูดซับมาหนึ่งห่อนะคะ นี่นะคะ ไหว้พระเสร็จสบายใจแล้วนะคะ แล้วทีนี้ก็ เดินทางต่อแล้วค่ะ วันนี้นะคะสำหรับมาสักการะหลวงพ่อปากแดงเป็นสิริมงคล ปานก็ขอปิดคลิปไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อ่า ปานด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ กินเที่ยวไทย by ปานตะวัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย